In the blink of an eye.
อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น How to Survive นะครับ ก็ หลายๆคนคงได้ดูเวอร์ชันของแสบไปแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นในเวอร์ชันของผมเองก็เดี๋ยวขอปรับ option เกมสักแป๊บหนึ่ง รู้สึกเสียงมันดังไป โอเค ก็เดี๋ยวดู option นิดนึงนะครับ ก็สำหรับเกม How to Survive นะฮะ เป็นเกม อ่า ยังไงดีล่ะ เป็น Survivor อ่า สองจุดห้า ดี ไหม <laughs> อะไรช่างมันเถอะ อ่า โอเค ก็ตอนนี้เดี๋ยว ของแสบเล่นเคนจิไปใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่น อ่า เป็น Abby ละกัน ก็เดี๋ยวเล่น New Story เลย อ่า normal พอนะ โอเค ก็ในเรื่องก็ผมคงไม่ลงรายละเอียดตรงเรื่องช่วงในเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป เน้นความฮา ในเกมเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวรับชมไตเติ้ลนะฮะ อ่ะ โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เรารับบทเป็น ผู้รอดชีวิตนะครับ ผมว่าน่าจะเรือล่ม เออ เข้ามาอยู่ในเกาะใดเกาะหนึ่งนี่แหละ
You,
ก็เดี๋ยวไปช่วยคนก่อนเลย
please. I need some help.
คนนี้ชื่อแอนดิวนะฮะ เออ
I was at, there are monsters everywhere in this goddamn.
กำลังเล่า
Managed to kill some of them, but look, listen. I know there are others.
ก็เขาให้ไปหาสมุนไพรนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันคือ แนว Survivor คือต้องหาของมาทางชีวิต อ่า หายา หาอะไรพวกนี้ อ่า ว่าแต่สมุนไพรอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ เออ เอออยู่ไงอ่ะ อย่างนี้มันเนี่ย แล้วสมุนไพร หน้าตาเป็นไงอ่ะ
Fucking monster.
ลืมแล้วไม่ได้เล่นนะ
It hurts. Help! Ah!
เออรู้แล้ว
Hey, have you found the plant? Hurry. Fucking monster. Ah, God, it hurts.
ไหนว้าว นี่รู้สึกจะเป็นที่จุดไฟ อ่า นี่ก็ไม่ใช่ ไปไม่ได้ เจอแล้วครับ กลับไปให้แอนติวนะฮะ ก็ผมเสียงจะแปลกๆนะครับ เพราะเนื่องจากไม่ค่อยสบาย <laughs> ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะ
Hey, I'm one of a small group of survivors.
ก็รับ quest ต่อไปเลยนะครับ
The others died. Ramon's injured. Please find me. Listen.
ก็โอเค เขาให้อาวุธมาเป็นท่อนไม้นะครับ อ่า เหมือนผมจะคุ้นๆได้ว่ามัน มันเอาไปจุดไฟได้ใช่ไหม เป็นท่อนไม้ติดไฟ ข้ามเลยแล้วกัน <laughs> อ่า เจอตัวแล้วครับ หนึ่งตัว เราค่อยๆย่องเข้าไปฟาดหัวมันนะครับ นี่ไง โอ้ เทคดาว สองตัวเลยครับ ลากมันมา ปวด ปวด ท่าตีน่ารักมากเลย ก็กด F คือเทคดาวนะฮะ อ๋อ เหมือนเล่นใหม่เลยนะ <laughs> อันนี้สอนนะครับ วิธีการคราฟของนะฮะ สามารถนำของมาผสมกันได้นะฮะ ก็เก็บสมุนไพรไป นี่ไง เทคดาวหนึ่งที ลาบเลยแล้วกัน โอเคเจอน้ำนะฮะ อ่าเกมนี้เหมือนเกมเอาชีวิตรอดทั่วไปนะ คือต้องมีเหนื่อย มีกินน้ำนะ มีง่วงนอนนะครับ ง่วงง่วงไหมไม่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 มีมั้ง เออแต่ถ้าง่วงนอน ก็จะอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอัพแพทใหม่ที่มันให้นอนตรงไหนนะ แต่ถ้าเป็นแพทเก่าๆก็จะมีจุดให้นอนเป็นที่ๆไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองลองเล่นดู อืมดาว นี่กดค้างได้ครับ กดดับครับฟาด <laughs> เหมือนกับว่าพอง้างก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเป็นสิบห้านะ ถ้าตีปกติได้แค่สิบ ทำไงนะ อ๋อโอเคกด Q อืมผลไม้ เหมือนถ้าจำไม่ผิดเกมนี้มีกลางวันกลางคืนได้มั้ย ค้าง ชาร์จเอ๊ะเอ๊ะเออตีแม่ง ที่เริ่มเยอะฮะ ก็เดี๋ยว นี่ไงเทคดาว อัดชื่ออือ เธอจะโหดไปไหน นี่ไง เทคดาวไม่เล่า อ่า เตรียมผสมของดีกว่ามั้ง นี่เทคดาว ตีธรรมดาก็ได้เหอะ เออ ไงล่ะ หัวระเบิดเลย โหตรงนี้เยอะ ง้างก่อน ง้างก่อน อืม อุ้ยโดนตีอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีเลย ข้ามนะ เรียนรู้ โอ้เยอะอะ ซอมบี้ เออโดนตีอีก อ่าอันนี้เป็น น่าจะเป็นผ้านะ โอ้นอนอาบแดดอะ อืม ตีแม่ง โอเค เดี๋ยวผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนะ
Hey, over here. And where's Andrew? They bit hit around red. Is it? Yeah. Okay.
โอเคเอาให้มีดเรามาแล้วก็อ่ามีดนี่ มันเอาไว้แบบว่าปักพวกต้นไม้ได้นะ ถ้าใครไม่รู้นะฮะ ผมว่าน่าจะรู้แล้วแหละเกมมันออกมานานแล้ว <laughs> นี่ตัดอย่างนี้ คือต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เราสามารถเอามีดตัดได้แล้วก็มีวิธีคือ เราจุดไฟแล้วเอาไม้ไปเผาเราตีมันก็จะ ทำลายได้เหมือนกันโอเค skill แรกก็คงนะครับกองไฟนะฮะ ก็จุดเลยนะฮะ โอเคได้แล้วหนึ่งกองไฟ
Here's the plan. He's dead. Andrew's specialist. Problem is, night they only attack. I'll give you my personal
อ่าสองตัว ลองมีดก่อนเลยอืม โอ้มีดนี่มันแรงนะ อ่าโอ้ผมดูแรงกว่าไม้เยอะ อันนี้ก็ ไปไหนต่อวะ ไปไหนแผนที่อ๋อนี่ไง quest
Great. If they come after, the light.
โอเคได้ไฟฉายแล้วสำหรับตอนคืนนะ ก็ ตัดต้นไม้ซะ
But like, if this yours, enough to you.
ก็จะให้ถังน้ำมันเรามา ซึ่งเราต้องไปเอาน้ำมันนะฮะ ก็น้ำมันมันจะอยู่ลึกหน่อย เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้ ศพเต็มเลย ไปไหนต่อล่ะเนี่ย อืม คือตอนเนี้ย ซอมบี้มาเถอะ จะฟันไม่เลี้ยงเลย มีมีดแล้ว นี่หาของก่อน อ๋อ ทำค้อนนะ อันนี้ทำหน้าไม้ เอ้ย ทำธนูใช่ไหม หาทางไปครับ อ๋อ ไปไม่ได้ทางนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ เกมนี้มันเล่น co-op ออนไลน์ได้ เดี๋ยวมีโอกาสผมให้แสบมาแจมแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นดูเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นของผมเองไปก่อนฮะ อ่า อืม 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 ฟังธรรมดาใช่ไหม ข้ามอีกฮะ ก็ผมจะบอกว่า เออเกมนี้ผมไม่ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คือเล่นไปได้หน่อยนึงแล้ว ก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะฮะ เอ่อ เพราะนั้นเรื่อง ความรู้เรื่องการคราฟของอะไรพวกนี้ผมจะไม่รู้จะสู้แสบไม่ได้นะฮะ เพราะน้องเขาเล่นมา เล่นมานานแล้วนะฮะ เอ่อ เรื่องการคราฟของอะไรอย่างนี้ น่าจะรู้เยอะผมแน่นอน ผมมาเล่นเอามันแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ ฆ่าซอมบี้ไปก่อนนะเก็บเวล อ่า เริ่มมืดแล้วเด้อ ได้เอ็ม สูตรปรุง เอ็ม โพชั่นมา แต่ผมคงไม่ได้ใช้อะไรแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว ลองดูไปก่อน อ่า จุดไฟนะครับ เออ ป้องกันไอตัว มันจะมีตัวกลางคืนนะครับ ตัวนั้นถึกมาก ช่วงแรกอาจจะยังไม่สามารถสู้มันได้ โจมตีกัน เอาฟันผิดด้านเลย เออ โอ้ <laughs> เออ ง้างแล้วฟันยากก็ได้ เออ ดีดีดี ดีดาว โอ้ ตรงนี้ซอมบี้เยอะท่าทางต้องมีอะไรเด็ด อ่ะ อันนี้ตีไม่เข้า เทียบเลยวะ เจอน้ำนะฮะ เจอน้ำก็กินไปก่อนนะครับ เพราะ ไปหิวน้ำมาแย่อีก เออ ก็ในห้องนี้น่าจะเป็นแพทเก่า มันจะเป็นห้องที่ไว้ใช้ เซฟนะ คือเหมือนไว้ใช้หลบซอมบี้ สามารถปิดประตูนอนได้ปลอดภัยนะ ก็สำหรับแพทนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ลองเข้าไปดู วิธีทำลูกธนูนะครับ ก็ถ้าเปิดเนี่ย ปัญหาเกิดแน่นอน <laughs> บอกเลย อะไรแต่ยังไงก็ต้องเปิดนะครับ เทียบแน่นอนปัญหา ก็ไม่ยากครับ เพราะว่า มัน มันก็ไม่ได้ มากมายขนาดนั้น <laughs> โอ้แต่มาเยอะมากอะ ข้างนอกนี่สี่ตัว ก็ค่อยๆฟันไปข้างในอีก โอ้โหมี มีเกิดข้างในด้วย ก็ต้องตีให้หมดนะครับ ไม่งั้นสัญญาณเตือนภัยมันจะไม่นี่ มันจะไม่กลายสีเขียวเนี่ย อันนี้คือหมดแล้ว เราก็เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันจะนอนได้หรือเปล่า เหมือนจะนอนไม่ได้นะครับ จะลอง กดอะไรวะ กดอะไรอะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละคราฟธนูแม่งเลย โอเค ได้ธนูแล้ว ก็คราฟลูกธนู โอเค คราฟมาหมดเลยแล้วกัน ไม่ใช้พับไม้ โอเค มันใส่ไงเนี่ย <laughs> เอ้า ไม่ใช่ เออ เอ้า ชิปนี่แหละ ง่ายสุด โอเค แล้วเปลี่ยนธนูไงครับ ก็คือต้องเอาลูก อ่า ไปใส่กับคันธนู เอ้า ก็ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไม้ ธนูใส่ไง อ่ะ นี่เลยจบจบ <laughs> เอาไปกดกิน เลย อะไรเดี๋ยวค่อยหาเก็บ ก็คือนอนไม่ได้นะ แต่เมื่อก่อนนอนได้ ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวกลับไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมดีกว่า ก็ผมว่าถือธนูไม่ work <laughs> ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นมีดก่อนแล้วกัน โอเค ไฟอ่ะ เปิดไฟก่อน เปิดไฟปุ่มไหน โอเค เฮ้ย กวาง กวางด้วย ฟันกวาง เอาแม่งไม่ตาย ฟัน นี่ทีเดียว <laughs> นี่ครับตัวกลางคืน อ่า คือมันเจอไฟแล้วมันจะวิ่งหนีนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีไฟก็จะวิ่งเข้าใส่ ถึกมาก เยอะ เยอะ เยอะไปแล้ว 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 โดนกัด อุ้ย ดาว อุ้ย อุ้ย เยอะไปแล้ว เนี่ยฮะ เจอไฟมันจะวิ่งหนี เอานี่ อ๋อ บัก เราเริ่มสว่าง อุ้ย กัด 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 เผลอ เผลอ หวดแม่ง หวดแม่งเลย หวด หวด โอเค เริ่มเช้านะ ก็ปิดไฟได้แล้วมั้ง โอเคกาว โอเค ก็กลับมาจบเควสนะฮะ
Well done. Shit.
โอ้ level up กันเลย อ่า ที่นี้ผมผมคงยังไม่อัพ skill นะ เพราะยังไม่แน่ใจว่าต้องอัพอะไร เดี๋ยวลองขอไปศึกษาก่อนนะครับ อ่า ผมบอกว่าทำผ้าพันแผล จะดีกว่า ไว้สองอันพอ ก็ดีนะ ซอมบี้ แพทนี้ drop ผ้าด้วย ไม่ต้องหา ผมจำไม่ได้ patch เก่า drop หรือเปล่า แต่ patch นี้ drop ก็โอเค ก็อ่า ตรงนี้มี โคแว็กนะฮะ
Oh, so you are alive.
เอ็น พี ซี ฮะ
So, how did I'm Cohen. I've been on these. You look a little.
โอเค object ขึ้นแล้ว quest ใหม่ขึ้นแล้วก็ มันให้ไปขึ้นเรือนะครับ เพื่อที่จะข้ามเกาะนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว สำหรับ อ่า คลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมก็ลืมๆไปแล้วว่าเกมมันเล่นประมาณไหนยังไงอะไรคราฟยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆศึกษากันไป ก็ยังไงขอบคุณที่รับชมนะฮะ ตั้งแต่ต้นยันตอนนี้เลยก็ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและรับชม อย่าลืม กดไลค์ อ่า ฝากแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
In the blink of an eye.